สบายดีท่านสบายดีข้าพเจ้าทงชัย ปีศาจเพชรเมืองลาวเป็นผู้จัดการบริษัทโกลมอนสำนักงานปากเซทุกท่านนะมื้อนี้ข้าพเจ้ากำลังเตรียมตัวจะเดินทางไปที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันเนาะไปจัดงานใหญ่งานเปิดตลาดปุ๋ยกาเครื่องใบแดงทุกท่านเนาะกำลังเดินทางเดี๋ยวไปจะให้ทุกท่านติดตามชมได้เลยก็แล้วกันทุกท่านเนาะก่อนจะอ่าได้ไปที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันเนาะตอนนี้ก็คือเฮาก็เตรียมตัวไปไปเข้าโรงหมอก่อนทุกท่าน <laughs> ไปเข้าโรงหมอก่อนเพราะว่าอ่าไปรักษาข้ออักเสบเนาะเพราะว่าข้ออักเสบมาหลายวันเนาะเนื่องจากที่ว่าได้เว้าเนาะก็คือตั้งแต่หลังโควิดมาบ่ได้พักเลยเป็นปีสองปีทุกท่านเด้เนาะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงหมอแขวงจำปาสักมาเบิ่งก็คนก็เต็มทุกท่านเนาะตอนนี้เพิ่นให้เฮามาลงทะเบียนลงชื่อเนาะก็เอาบัตรประชาชนเฮานี่แหละลงชื่อตามชื่อจริงเนาะหลังจากเฮาก็สิได้บัตรมาจ่ายเงินเป็นบัตรออกมาเรียบร้อยเป็นบัตรโรงหมอเนาะครั้งทำอิฐในชีวิตมีบัตรโรงหมอนำเขาว่าซั่นซะเนาะเออไปกวดข้อทุกท่านเนาะตอนนี้เฮาก็เดินทางไปไปกวดข้อมาห้องกวดข้อกับคนก็หลายหลายนั่งเต็มเบิดทุกท่านเนาะไปนั่งถ่านั่งหยังตั้งเต็มนั่งถ่าโดนเติบพุ่นแหละเนาะหลังจากนั่งถ่าโดนเติบเรียบร้อยแล้วยังสมบูรณ์แล้วสินะถ้าให้ท่านหมอเพิ่นเอิ้นเนาะให้เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นเพื่อเฮาจะไปกวดเนาะไปกวดก็เพิ่นให้กวดตั้งทรงก่อนเนาะกวดตั้งทรงก่อนบ่ว่าตั้งบ่มีแต่ตั้งทรงเลยกวดน้ำหนักนำเนาะเพื่อยั่งยืนบัตรเข้าไปเนาะเพื่อเฮาจะไปกวดน้ำหนักว่าเฮาน้ำหนักเท่าใดตั้งทรงเท่าใดเนาะร่างกายพร้อมที่จะได้รับการกวดสุขภาพบ่ว่าซั่นซะมันต้องให้ร่างกายพร้อมก่อนเด้เนาะอยู่ซื่อก็ไปกวดบ่ได้เด้มันต้องให้ร่างกายพร้อมทุกๆอย่างทุกท่านเนาะฉะนั้นเนาะก็ได้ว่าหลังจากที่ว่าเฮาเตรียมพร้อมเบิดแล้วเนาะก็มาวัดตั้งทรงกันทุกท่านเนาะแต่ว่าโรงหมอแขวงเพิ่นก็มีเครื่องทันสมัยหลายเด้แขวงจำปาสักเนาะเอามือสอดเข้าไปกวดสอบเบิ่งว่าตั้งทรงเฮาได้มาตรฐานหรือบ่ท่านหมอเพิ่นว่ามาตรฐานว่าซั่นมาตรฐานปล่อยปล่อยแล้วก็หลังจากนั้นแล้วก็ไปกวดเนาะหลังจากกวดแล้วยังแล้วก็จังค่อยมารับยากันเอาบัตรมารับยาทุกท่านเนาะเพิ่นบอกว่าเออบ่เป็นหยังดอกเพิ่นว่าเด้เอายาไปยาก็เนาะก็ถือว่าเพิ่นแบ่งแผนกกันหลายอย่างไว้เด้แผนกแต่ละช่องแต่ละช่องถือว่าถือว่าโอเคว่าซั่นซะจ่ายเงินว่าซั่นไปช่องเจ็ด <laughs> ไปช่องเจ็ดบ่จ่ายเงินได้ยามาทุกท่านเอ้ยได้ยามายาปัวอยู่เรือนกับยาอยู่โรงหมออันเดียวกันเออเพิ่นว่าให้กินตัวนี้อ่าเช้าเม็ดแลงเม็ดตัวนี้เช้าสองแลงสองเด้อสุดท้ายมาไปโรงหมอก็บ่ไปกินยาตัวเดียวกันเอออ้าวก็หิ้วยากลับบ้านน่ะบัดนี้ทุกท่านเด้อเออ ยากลับบ้านนะบัดนี้ก็คนก็หลายๆกลับบ้านเนาะมาเบิ่งบรรยากาศการกลับบ้านกันทุกท่าน อืมจะว่ามานั่งจมว่าไปโรงหมอกับบ่ไปเช่นเดียวกันทุกท่านแต่ยังดีเด้เนาะก็คือได้ไปโรงหมออย่างน้อยเขาก็ได้สบายใจว่าเออแบบคอเฮาเพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังดอกสบายใจได้เพิ่นว่าเด้อืมสบายใจได้บ่เป็นหยังดอกกวดสอบเบิ่งอ้าปากให้ไปเบิ่งคักแน่ว่ามันคอมันแดงเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าในชีวิตนี่เข้าโรงหมอสองเทื่อเทื่อที่หนึ่งก็คออักเสบเนาะเพราะว่าข้าพเจ้าเว้าหลายเนาะส่วนหลายจะเนาะเฮาเฮ็ดงานเกี่ยวกับเว้าว่าซั่นซะแล้วก็ไปกวดเบิ่งแล้วคอมันแดงเออไปไปเล่นทะเลตกน้ำทะเลมาไปขี่บานาน่าโบ๊ทคือว่ามันม่วนเนาะก็ม่วนม่วนมันก็เวียงเวียงก็แกว่งตกน้ำกันมากวดอยู่โรงหมอโอ้ยกินยาก็เซาทุกท่านครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเนาะที่ว่ามาโรงหมอแขวงจำปาสักเมืองปากเซเฮานี่แหละแล้วก็กวดคอเหมือนเดิมทุกท่านพอเกียมงานเนาะเขาเกียมงานจะไปที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันเด้ไปจัดประชุมต้องได้ใส่เสียงว่าซั่นซะบ่ใส่บ่ได้มาเฮามาเฮาเฮาหมอหมอเพิ่นก็บอกว่าให้คลำเด้อว่าซั่นเด้ห้ามกินพวกของดองของเค็มของหวานของเย็นว่าซั่นเด้เออของเย็นนี่ห้ามกินว่าซั่นของมันก็บ่ให้กินเด้เออโอ้มีแต่แนวยากๆเนาะเออแต่ว่าห้ามเว้านำว่าซั่นตัวห้ามเว้าแล้วมันก็แก้ไขยากเพราะว่าอาชีพเฮาเว้าท่านหมอเพิ่นก็ถามเลยเจ้าเฮ็ดเวียกหยังคือคอจนแดงจนแตกเพิ่นว่าเออใส่เสียงหลายไปเฮ็ดหยังยังถามอยู่ก็เลยว่าเป็นนักโฆษณาปุ๋ยว่าซั่นเด้โอ้สะพอว่าเพิ่นว่าอันนี้แล้วอ่าแล้วแล้วอันนั้นจากโรงหมอแล้วเนี่ยก็สิเข้าห้องการแล้วก็เกียมไปโฆษณาปุ๋ยอยู่ที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันอีกว่าซั่นเด้เออเพิ่นก็บอกว่าอ้าวบ่เป็นหยังดอกเนาะก็เลยพากันออกจากโรงหมอมาเข้าออฟฟิศมาเตรียมตัวเตรียมหยังเตรียมตัวแล้วก็ไปสู่สาละวันเอารถตู้ไปว่าซั่นฝนตกตลอดทางเนาะตอนนี้กำลังลากกันเข้าที่พักเนาะไปบ้านพักทุกท่านไปบ้านพักเก็บของบ้านพักเรียบร้อยหลังจากนั้นแล้วเนาะเก็บเครื่องเก็บของเตรียมตัวแล้วก็พากันเดินทางนะบัดทีนี้ไปกินข้าวแลงเนาะอยู่บ้านอาจารย์สุขน้ำผ้าเนาะเออ ซี อี โอ ของเพชรคุณธรรมเฮาอยู่ที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันก็พากันเดินทางรถตู้เนาะมารับท่านประธานนำมารับคณะนำเนาะก็เดินทางไปที่เมืองสาละวันแขวงสาละวันในเมืองแหละไปเตรียมตัวกินข้าวแลงกันทุกท่านนี่เลยเดินทาง
โอ้ตอนนี้หา
เนาะ
หาทางเข้าบ้านอาจารย์สุรภาพบ้านนี้
ก็พากัน
คันถ้าว่า
นี่ฮอดแล้ว
อากาศก็ดีมากทุกท่าน
นี่ก็บ่ว่า
ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่ขวามือนี่แหละ
เข้าไปได้บ่
ขี่ไปตุ๊ดได้หนึ่งก็ฮอด
ไปน้อยหนึง
น้อยหนึ่งก็ฮอดบ่ขวามือ
ประมาณสี่ห้าร้อยกิโลคาดว่า ติดกับทางเส้นนี้ติ
เอ๊ะเส้นนี่แหละ slowly please นี่แหละเดี๋ยว
ถือคอมบ่ล่ะเข้ามานี่
เอ๊ะมันคือไก่แท้
หอมโทรศัพท์แม่นแล้ว
โอ้พยันบ้านพิษหอมเลย
สงสัยไม่ได้โดนธรรมดาเข้ามาหน่อยนึงก็แม่นยังเป็นโฮมเทิงพุ่นจัง
เอาเอาเอาอวยไหมแม่นละเดี๋ยวยับไปตู้จังเดี๋ยวบอลมันมีไฟ
ว่า
ว่ามีปลาปลามันเป็นปลา
บ่ประตู อืมบ้านเพิ่นน่ะเฮือนเพิ่น
มันเบื้องขวาเลยไก่หัวขาวนี่ไปนี่
ว่า
นี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
ฮัลโหล
รถจักรนี่แหละ
นี่
ฮะรถเพิ่นนี่รถเพิ่นสีขาว
รถจักรนี่แหละ
อันนี้รถสีขาวแมนจอดอยู่ข้างคฤหาสน์เพิ่นนี่เออ
เป็นหยัง
ทางน้อยจอด
เออนี่แหละคฤหาสน์เพิ่นน่ะนี่
จดโลกนะเห่า
โอ้
อยู่ สาละวัน
เอาเอาเอา สาลาวันกุมพี
มาประชุม
ไป
โอ้สุสิฮอดเฮือนสุขนำพาได้เนาะ
โอ้ย
โอ้ยลืมบ่ได้
มันไม่สิง่ายเอาเอามาเยี่ยมยามอาจารย์สุขนภาเพิ่นว่าชีวิตการเพิ่นอยู่กับคฤหาสน์เพิ่นอยู่ได้ไหน
ฮะ
บ่ได้ว่า มาทางนี้เลย
แฮะเพิ่นจะได้เป็นจะได้บัดนี้
มากินข้าว
เลยก็ได้
พากันมากินข้าว
เปิดบ่ได้บ่ อืม เปิดบ่เป็น
ห้าหกคน
มันต้องให้
เฮ็ดจังได
เอา
อันนั้นไปเปิดให้
โอ้ยพ่อเยี่ยมหมูแม่งคือปล่อยไว้อย่างสิวะ
โอ้ นี่อันนี้เอาเอาหู้นี่ครับ
ออกหูไหน
<laughs> เอาหู้นี่โอเค thank you thank you
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเป็นหู้เด้ อึบอึบโอ้ยมาพี่มาพี่มาพี่
รถตู้ประธาน
ว้าย สบายดีสบายดีเป็นจังไดนี่
สบายดี
สวัสดีครับสวัสดี
โอ้
ครับเชิญครับเชิญครับ
อ้าว มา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 
ฮะเอาเชิญนั่งเชิญนั่ง
นั่งไส
เออนี่เลย
นี่บ่
โอ้นี่ดูเลย
ถ้า
นี่จะ โอ พี พี
โอ
สารพัดเลย้โอพีพี
จังซี่บ่
เออ
โอ้อันนี้เลยติ
โอพีพีเลยนี่
โอ้จับประชุมอยู่นี่บ่บื้อเนี่ย
แม่แม่รู้แล้ว
รถไปมาก่อน
แรกเลย
ว่าคือว่าขึ้นป่ากันเรียบร้อยอยู่นี่เนาะ
เท่มาก
เออเขาสิขึ้นกันจังซี่ตัวเนาะ
ลอยกว่าโลก
อ๋อเอาจังซี่เลยตินี่
อืม เออไปดิไปดิ
ไป
เออ เนี่ยเอานั่งกันสิเด้อนี่
เออนั่งนั่งสิ
บ้านเมืองเฮาฝนตกเขาแน่พอดีเย็น
อืมเดี๋ยวเราใจ
โอ้
เอาเชิญนั่ง
อยู่ อยู่นี่เนาะบ่อนที่เฮาสิประชุมไปหยัง
มาแล้วเทสสิ
อืม
เอาเชิญเชิญครับเชิญเชิญ
เอาเชิญเชิญ
อืม มามามานั่งขึ้นรถ
เรียนมาได้บุญบ่
ฮะ
ปกติแต่ละมื้อเที่ยวไปเที่ยวมา
เงี้ยแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวจะได้เรียนอยู่ที่ ห้องน้ำบ่พี่มุก ห้องน้ำที่เดือดห้องน้ำ
พวกนี้ทำงานระดับร้อยกว่าโลวะ
เรียนหมด
ทำงานระดับร้อยกว่าโลบ่เนี่ย
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ดิ
แม่นบ่งน้ำ
มีบวกน้ำเลยมาบวกน้ำเลย
ห้องน้ำ
มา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 
อ่านั่งกำลัง
อ้าว
เอาแม่นางคนไทย
มา บรรยากาศพอดีคักเนาะเสียงเขียดออบแอบออบแอบโอ้ย
เอาลงกัน เอาลงแล้วก็ที่ใส่ก็ยัน
อืม เบาตะเร่งมักหย่องอีหลีเนาะเขียดเท่านี้
ขออนุญาตปิด
โอ้ย
ครับผม
เอฟซีเกียร์
อาจารย์
เดี๋ยวบอกกล้องเด้อแม่เดี๋ยวมา
อืม อืมมังกรมังกร
เดี๋ยวเที่ยงนี่เลยบ่
แจ้ง
เดี๋ยวก่อนเด้อค่อยทิพห้องก่อน
นั่งนั่ง
ท่านเอามา
เอาเด้อหนึ่งสอง
ท่าน
มันไปเปียกได้ดีนะ
เขียดบ้านเจ้าเจ้าเลี้ยงเด้อจังไหน
เออนี่
บ่เขียดเจ้าเลี้ยงบ่
แม่นแหละ
เฮ็ดได้ไหน
แม่นแหละ
โอ้เฉพาะว่าเจ้ากระซ้อนมันได้ดีเนาะ
คอยคอยอยู่จำศีลเด้
เออ
ไปกินเจไปบ่ฆ่าสัตว์บ่ตัดชีวิต
เจ้าก็ซ้อนมันได้ดีดี
กินเด้อบ่ฮะเออกินเด้อ
เออ
เออเจ้าภาพไปกินเด้อ เดี๋ยวเขาจะบ่เหลือเด้อ
เออตัวเล็กมาแล้ว ลูกสาวมาแล้วคน อืมเอาเอาเอากินกิน
เดี๋ยวเอาติ๊บบ่ทันลงนี่แม่ มันอิ่มเลย
อืม อันนี้
คือผู้ไข่เบียร์เอาไข่ไข่เป็น
โอ้เขาถ่ายไม่ยามไม่ยิ่งเป็นคน
เดี๋ยวไข่บ่ได้เป็น
เป็นเป็นคนเปิดคนยัง น่ะ แต่เมื่อเปิดมายังเด้
มีเขาบ่
ลูกพูดอะไรเนี่ย
ฮะ
ผู้สุดผู้
ผู้สุดท้าย
ผู้สุดท้ายผู้ที่ร้อยห้าสิบ
ได้จะคน
ผู้สุดท้าย
ลูกกกสามคนบ่
แปด
ลูกกกหนึ่งลูกหลาสอง
โอ้ นึกว่าได้ลูกกกสามคนมาอยู่น้ำกันธรรมดา
อืม แฟนแฟนนี่แฟนยิ่งแฟนซ้าย
ยิงซ้ายฮะ
โอ้คักฮะ ธรรมดา
เรากินแต่คือสุขภาพ
ยากหลาย
โอ้ย
ยอมยอมโอ้ยลูกไม่จะว่าเรื่องนี้ ลูกไม่จะว่าเรื่องนี้
แปด
เออ
สองเกิดได้สามคน
จัง จังหก
เออ สุดยอดอะไร สนั่นยะถา
มาเยี่ยมสุนภาสุนภามา
เอาสุขภาพ
เออ
อยากได้เลือกกินเอาเด้อ
เอาโลดได้บำรุงซะจ้าบำรุง
ยังยัง
พายธรรมดาเลย
จะได้ออกซองได้ซ้ำเออเอาเอา
เอาซอง
ขนาดเนาะ
นี่บ่ไอ้ยังก็ตาหน่อย
ตาหน่อยอลิซา
นี่บ่อาริซาตาหน่อยนี่
อลิซาตาหน่อย
แสดงว่ามีฟังแข็งใช่ป่ะ
เออ
ซองได้สาม
แม่นแล้วไม่ฟังแข็ง
ครับคุย
ยังยังยังสิหาเอามาตบ
เออเอามาตบอีกหนึ่งหามาตบอีกหนึ่ง
เอามาตัวไปก่อน
อยากได้น้องอยู่บ่บ่อยากได้โอ้บ่อยากได้น้อง
อย่างนี้
อย่างนั้นไม่หมดดิ
ตา
ยังก็บ่หักก็บ่บ่อยากได้เนาะ
อืมอยากอยากได้น้องนี่
นี่กินข้าวบ้านเพื่อนนี่กินข้าวบ้านเพื่อนนี่
มืออ่อนต่างหากแล้วมาเสิร์ฟเบียร์ มืออ่อนมาต่างหากแล้วมืออ่อน
นี่มันหมด
เนี่ยใช้ยังจังอันน่ะยังขวดหนึง
ตัวนี้เนี่ยมันตัวแก่
เอาเอา
เปิดเปิดเปิดมาตัวแก่ให้มัน
กินเดี๋ยวเซลนี้ได้บัดนี้เด้
เอาไปน้ำเขาเอาแต่แก้วเราพันกีบนึง
โอ้
เขาบอกว่าเธอบอกหยอกเธอ
กินไปทางเมื่อไหร่กลับขึ้นมาส่งคือเก่า
มื้ออื่น
ไปเจอกันมื้ออื่นเด้อ
เอาเอาหมู
เอาดิเอาไปหรือเปล่า
ประธาน
เอาเอามาทางอะไร
เอาเอามานี่น้องก็จี
เฮ็ดสิยัง
สุภาพ
เอาน้ำก้อนใส่โจก
เอาน้ำก้อนสาทูมา
โอ้ปะโทเราเมื่อมดทงเลย
ไป
หมอคอยบ่ได้ให้กินดอก
วะ
กินที่สามขวด
เอาตรงยางมาเออนี่
เดี๋ยวเอาไปเอาไปซ้ำมือเอาซ้ำออกมา
เฮ้ยแม่นอนนี่บ่อ๋อก็ยังดอกพี่น้องเขาหลายอยู่
มาซะมันบ่ตกซอหรอ
ด้วย
โอ้ยกูปวดขา
ไม่อยากจักรี
เนาะมื้อนี้ เอ๊ะ ท่าน
ไปหาผู้หนวด
ขาสิวะ มันสิฮอดว่าสารวัตรนี่
เนาะ
เตี้ยลงเหรอสารวัตรต้องมันเตี้ยลง
เมนแล้ว
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
คำก่อนสารวัตรเตี้ยลงอย่างเดียว
เบือนเจอกันมื้ออื่น แต่ตัวมามาเด้อ นางสาวขับแขกคำอื่น แมนบ่ดีนี่ เออนางสาวคำพันนางสาวคำล่า
บัดขึ้นเมื่อแล้วจ้อแถวบ่มีคนเลย
ปรากฏกายทางกลางเวทีแบบว่า เออ สันไหน
จะได้
ก็ที่ออกคือว่าล่ะเพราะว่าทำกันสองรอบสามรอบ
โอ้ยทางหลังไม่ยากไม่ยาก ไม่ยากถอยลงนี่แล้วนี่ก็ยังถอยลงนี่ไป เอาอันนี้ไปแล้วไปแล้วไว้แล้ว
ขอบใจแต่ว่าเอาเบียร์ไปพร้อมเอา ตามไปน้ำเลย
เอาเมื่อเลย
เพิ่งกินเรื่องพอตอนนี้
ไปนักกันเลยเนี่ยเบียร์
หัวซักลงไปหันเด้อ ผมเลยเนี่ย
เอาไปเชิญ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 
เดี๋ยวเอาเลยแล้ว
โอ้ย เห็นว่าเจ้าของเงินจนแนมน้ำมันน่ะ
ฮะ
อุ้มขึ้นรถมันน่ะ
อุ้มขึ้นรถ
นี่ จังเลยนี่
โอ้ยเดินหน้าเดินหน้า
เออเดี๋ยว
ฮะ
อันเป็นทอดเอาโปรเจกต์เอาทอดเอาตรงแผ่นไว้นี่
เออนี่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 สุกสุกมาเอาของสุก
ได้แล้วซุก
นี่ดินี่เจ้านี่ นี่ดิ สองอันนี่โปรเจคเตอร์อันนี้อันนั้นอันนี้กับนี่ เดี๋ยวเอา
หมอบไปเลย
มอบไปเลย
ตัวนี้เนาะ
เอาเอานี่นี่ พาไปเนี่ย
หาบนห้อยด้วยแล้วเอาเอาเจ้าไปเทสเบิ่ง
ได้ได้ได้
เออจัดไป
แล้วโปรเจคเตอร์จะมีแล้วเนาะ
ไปตัวแรกตัวนั้นเลยไปตั้งเลยมาแล้วเลย ตัวนี้เลย
อืมจัดไปโลด
ไปเฮ็ดมันแล้วเด้อจังนอน
บ่ได้นอนดอกสูว่าคะแนนนั่นวะ
โอ้ย
เออ
ขอบใจเราของฝากของก่อน
จอกเขาก็มีแล้วนี่
เออ
ขอบใจ
จอกต้นรอบอื่น โอ้ปุ่มเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาได้ปะมาได้ปะ
ขึ้นเด้อขึ้นเด้อ
เอาใช่ล่ะ
ใช่ล่ะ
ยังอำลาพระจากกันอยู่บ่ เอาเอาเอาเดินทาง
เออคือสีเฮ็ดโดนเถอะอันคลิปวีไฟนี่
อืม
นะฮะ
ตีสองแล้วเด้อ
แม่คำพันซื้อน้ำดื่มห้าแพ็ค
อืมจัดไปโหลด เขานั่นอันนั้น ห้อง ห้องว่าการส่งมาถามคุยอยู่น้ำดื่มไอ้ไปแล้วบ่อื่นเด้อว่าซั่นดิ ถ้าได้ก็โดย <laughs> บ่ได้ยากจักดี
เสียงแบบเก็บคุณขวาน
เบาๆว่าท่านเบาๆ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 เบา
เบาได้เบาได้บ่
เบาได้เบาเด้
ขัวแล้วก็ซื้อไปเลย
เดี๋ยวขวาแล้วก็ซื้อไปเลยฮอดบัดนี้
ตอนมานี่คือว่าคือคือมันแบบมือเป็นสีเมาๆนะ จากการเหยียบเบรก